เออและสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่ในรายการ Crazy Game Content นะครับนี่อยู่ในเกม Last Pirate นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งผลที่ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ ก็คือผลมืดนะครับหรือผล dark นะครับ อันนี้เป็นผลที่ผมว่ามันโอเคสำหรับแบบนี้มากๆในการฟาร์มนะครับผมโอเคนะครับตอนแรกผมจะกะรีวิวซูชิด้วยแต่ว่าผมว่าซูชิมันไม่ค่อยดีนะครับผมก็คือ Gravity นะโอเคเริ่มมา skill แรกครับผมคือ Dark Vortex ครับดูฮะโอ้โห เป็นการดึงตัวละครเข้ามานะครับเนี่ยแต่พวกนี้มันรีเลือดได้นะระวังนะเดี๋ยวให้ดูอีก skill อีกรอบนึงครับรอก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ฮาคิด้วยเออไปสุ่มมานะแล้วเหลือ แอล พี อยู่นิดเดียวเองนะครับเหลือสามนะครับ Love Point โอเคมาครับอีกรอบหนึ่งฮะโอ้โหเป็นอย่างนี้เป็นการดึงศัตรูเข้ามาดึงได้เยอะด้วยนะไม่ได้ดึงได้น้อยนะครับต่อมาครับผม skill ที่สองครับผมคือ Shadow Vanish แนะนำให้ทำอย่างนี้ครับศัตรูเนี่ยโอ้โหลดเลือดไปเยอะมากเลยนะคือถ้าใช้คู่กันโอ้โหขี้โกงมากเห็นไหม skill แรกมันดึงคนอื่นมาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอมันก่อนนะครับจะโชว์อีกรอบนึงแต่ว่า skill มัน cooldown ค่อนข้างช้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปไปสู้กับอะไรเนี่ยระวังเลยนะเออระวังไว้ด้วยนะครับโอเคอีกรอบนึงครับคือเวลาเราใช้อะเราต้องใช้พร้อมกันไปเลยนะครับไม่งั้นมันจะไม่ตายครับนี่ฮะถ้าในนี้ก็มีขาไฟเตะไปก่อนก็ได้นะครับอืมนะครับต่อมาเป็นอุมบ้านะครับเป็น skill warp นะครับมันถือว่ามันก็ไม่ได้โอเคนะแต่มันก็ warp ไม่ได้ใกล้นะครับก็ warp ไกลอยู่นะฮะคือเกมเนี้ยเรื่องผลเนี่ยแบบมันเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเยอะเหมือนกันนะเออมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมไม่โอเคนะฮะต่อมาเป็น ulti ครับผมเป็นเอ่อ Dark Devastation นะครับดูนะฮะเรียกว่าดูดเข้ามาแล้วก็ระเบิดออกนะคือมันจะดีกว่าไฟตรงที่ว่าไฟเนี่ยมันจะระเบิดไปเลยนะครับแล้ววงมันก็ไม่ได้กว้างขนาดนี้แล้ว skill X เนี่ยคือถ้ายังไงคุณก็ต้องลงมาครับข้างล่างไม่งั้นคุณไม่มีทางลงแบบนี้ได้ถ้าจับได้นะโอ้โหเรียบร้อยเลยแต่มาคุณก็ดึงมันลงมาจากอากาศเนี่ยก็ดึงมาอย่างนี้ได้นะครับถือว่าเป็นผลอีกผลหนึ่งที่ผมว่ามันดีมากเลยนะสำหรับผล dark นะครับโอ้คนไทยอีกแล้วนะครับโอ้โหดูครับมันมันโหดมากเลยนะเรียกว่าขี้โกงเลยผลนี้นี่แล้วก็เอาขาไฟเตะนะครับนี่อันนี้ผมอัพเออแล้วมาผมอัพค่าผลตันนะครับถ้ายังไม่ตันนี่ก็คือจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะก็ต่อมาจะเป็นวิธีการฟาร์มส่วนของตัวเกาะนี้นะครับ พันสี่ร้อย คือคลิปนี้ผมอาจจะลงก่อนไอคลิปที่ผมเอ่อทำรีวิวแบบเอ่อ skill เขาเรียกว่าอะไรเอ่อรีวิววิธีการฟาร์มนะครับอืมนะครับวิธีการฟาร์มเนาะก็วิธีการฟาร์มทั้งหมดนี้ก็เหมือนเดิมครับเตะมานะครับอืมมาตรงกลางนะครับที่จริงแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่มันเข้ามาไม่ได้เนาะแล้วก็ลากเข้ามาตรงนี้แล้วก็กด X นะครับเห็นปะเสร็จปุ๊บเราก็ไปกด Z นะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปกด V ฮะ ลูกใหญ่ๆเลยนะแล้วก็วางลงไปเลยครับปึ๊บ บาบเห็นไหมฮะ สามตัวแบบไม่ง่ายเลยครับแต่ถ้าฟาร์มกับเพื่อนวันนี้ผมไอไม่อยู่นะครับถ้าฟาร์มกับเพื่อนก็ เรากด skill X ทีเดียวแล้วก็ ให้เพื่อนมัน เรียกว่าอะไรสึนามิใส่ก็คือถ้าไม่ใช่ผล หนวดขาวก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับโอเค มาอีกรอบหนึ่งครับ ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับนี่ฮะสามตัวด้วย สี่ตัวด้วย Emperor Boss โอ้โหพระเจ้า โอ้ยโอ้โหก็เมื่อกี้นี้นะครับก็ทำการฆ่าในส่วนของตัว เอ่อบอสไปแล้วนะครับก็ไม่ตายนะ เออผมไม่ตายนะครับก็ไม่ได้ถ่ายดูเพราะมันนานมากนะครับ ก็วิธีการฟาร์มก็คุณ ก็คือถ้าเป็นผลนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่ดึงมาตรงนี้ใช่ไหม ดึงมาปุ๊บก็ตรงเนี้ยก็ดึงมาใช่ไหมครับอืม หรือไม่ก็แบบ อืมนั่นแหละครับฟาร์มคนเดียวก็ไม่ได้ยากอะไรนะผลตรงนี้ก็โยนไปบึ้ง นะครับมันก็จะระเบิดเนาะก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ผลนี้ก็เป็นผลที่ผมว่าโอเคเลยแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็ถ้าใครได้มาก็สามารถใช้ พี วี พี ก็ได้นะเออเพราะว่า วงมันกว้างมากนะครับแล้วก็ skill มันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ให้การรีกับรีวิวผล ผลมืดของผมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ